ไม่ต้องใช้เงินก้อน ไม่เช็คเครดิต ไม่ต้องผ่านแบงค์ ไม่มีดอกเบี้ย ดอกเบี้ย 0%มาครับ ใครที่กำลังเรียกร้องให้เราเปิดผ่อน วันนี้เราจัดให้แล้วครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องชาวไทยได้มีที่ดินโฉนดของเราทุกแปลงเราแบ่งให้แล้ว นี่ดูด้านหลังนี่ครับโฉนด clean ๆเลยครับ ไม่ติดภาระใด ๆ แน่นอน ย้ำนะครับโฉนดเราแบ่งให้แล้วทุกแปลงพร้อมโอนนะครับ ที่ดินอยู่ที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ตรงนี้นะครับเราแบ่งให้ 50 ตารางวาถึง 105 ตารางวา ในราคาเพียง 539,000 บาทเท่านั้น วางดาวน์นะครับ 20,000 บาททุกแปลงนะครับ แค่ 20,000 บาทเท่านั้น แล้วผ่อน 0% 36 งวด ตกงวดละ 14,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ารอบๆโครงการของเรามีอะไร นี่ครับนี่ใกล้ๆโครงการของเราติดกับโครงการของเราเลยครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ขึ้นแล้วมีคนอยู่จริงนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเปลี่ยวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับพนมสารคามนะครับ ใครๆก็รู้นะครับ ตรงนี้นะครับ วัดบ่อเงินบ่อทองนะครับ ใกล้ๆเลยครับ แล้วมาเดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้าโครงการว่าของเรามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมด้านหน้าโครงการนะครับ ตรงนี้ของเรานะครับ แปลงหน้าของเรานี่ครับจะติดกับคลองชลประทานนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเราจะเป็นวิวนะครับ ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้จะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ถนนของเราใหญ่ครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการสัญจรเลยนะครับ โอเคครับ แล้วใครนะครับที่อยากรู้ว่าโครงการของเราเนี่ยใกล้อะไรบ้างรอบๆ เดี๋ยวผมมาเปิดนี่ครับ GPS ให้ดูเลยเรียวๆเลยครับ มานี่ครับวัดบ่อเงินบ่อทองนะครับ เดินทางเพียง 1 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ search นะครับ เป็น ตลาดสดนะครับ ตลาดหัวสำโรงนะครับ เดินทางเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ แล้วยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับนี่ครับเดินทางไปเซเว่นเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เส้นคมนาคมที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับนี่ครับเดินทางออกไปถึงเส้น 331 ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเส้นคมนาคมสำคัญเลยนะครับโอเคครับแล้วต่อมานะครับสำคัญเลยนะครับนิคมเกตเวย์นะครับ ตรงนี้นะครับเราอยู่ใกล้กับนิคมเกตเวย์นี่ครับ ดูครับเส้นทางไปนิคมเกตเวย์นะครับใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 13 นาทีเท่านั้นนะครับ โอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่า inbox เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมย้ำราคาอีกครั้งนะครับ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับวางดาวน์เพียงแค่ 20,000 บาท ผ่อน 36 งวดนะครับงวดละ 14,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้เหลือแค่ 7 แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับรีบๆเลยนะครับ